สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนูนึ่งไก่สมุนไพรจ้า ปรุงก็สิมีข่า หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ เด้อจ้า หรือสินำไปตำก็ได้ ตะไคร้ บักพริกสด พริกไทยเม็ด นำเครื่องแกงลงไปคลุกกับเนื้อไก่เลยจ้า ใส่น้ำตาล รสดี ผงชูรส น้ำปลา มะขาม คลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากันเด้อจ้า ใส่ใบบักกูดจักสามสี่ใบเด้อจ้า ตามด้วยกระเทียมสองสามกีบ ปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เราก็นำไก่ไปนึ่งเด้อจ้า เสร็จแล้ว เมนูนี้ก็แซ่บบักคัก
ว้าว